นิทานเรื่องไปโรงเรียนวันแรกของกลอยใจ เช้าวันหนึ่งในบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นกลอยใจนั่งอยู่บนเสื่อข้างคุณแม่เธอมองชุดนักเรียนใหม่ที่แขวนไว้พร้อมกระเป๋าสีฟ้าใบเล็ก พรุ่งนี้ลูกจะได้ไปโรงเรียนนะจ๊ะคุณแม่พูดพลางยิ้มอบอุ่น โรงเรียนเป็นยังไงเหรอคะแม่หนูจะมีเพื่อนไหมกลอยใจถามเสียงสั่นๆคุณแม่ลูบหัวกลอยใจเบาๆลูกจะได้เจอเพื่อนใหม่ได้เรียนรู้สิ่งสนุกๆไม่ต้องกลัวนะแม่จะอยู่ข้างๆลูกเสมอ แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องกลอยใจตื่นขึ้นด้วยความตื่นเต้นเธอสวมชุดนักเรียนใหม่และสะพายกระเป๋าคุณแม่เดินมาจับมือเธอ พร้อมหรือยังจะกลอยใจกลอยใจพยักหน้าแม้จะมีความกังวลอยู่เล็กน้อยแต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ เมื่อมาถึงโรงเรียนกลอยใจเห็นเด็กๆมากมายวิ่งเล่นอยู่ในสนามบางคนหัวเราะเสียงดังบางคนกำลังนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ลูกลองไปทำความรู้จักเพื่อนใหม่นะแม่จะรอดูอยู่ตรงนี้คุณแม่ส่งยิ้มให้กลอยใจสูดลมหายใจลึกๆเธอมองไปรอบๆก่อนจะเดินเข้าไปในสนามเด็กเล่น ใต้ต้นไม้ใหญ่มีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งวาดรูปอยู่เธอใช้ดินสอสีระบายภาพดอกไม้ในสมุดอย่างตั้งใจกลอยใจเดินเข้าไปใกล้ๆสวัสดีเราชื่อกลอยใจเธอชื่ออะไรเหรอ เด็กหญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นยิ้มกว้างเราชื่อจันเจ้ามานั่งวาดรูปด้วยกันไหม กลอยใจนั่งลงข้างจันเจ้าพวกเธอช่วยกันวาดรูปและหัวเราะสนุกสนานจนกลายเป็นเพื่อนกันในทันที เมื่อเสียงระฆังดังเด็กๆวิ่งเข้าไปในห้องเรียนคุณครูสมฤทัยยืนยิ้มต้อนรับทุกคน สวัสดีจ้ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสนุกๆกันคุณครูพูดเสียงนุ่มนวลก่อนจะเล่านิทานเรื่องช้างน้อยในป่าใหญ่ เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังรวมถึงกลอยใจเธอรู้สึกชอบคุณครูที่พูดจาอ่อนโยนและยิ่งตื่นเต้นเมื่อได้วาดรูปช้างจากนิทาน หลังเลิกเรียนกลอยใจเดินกลับบ้านพร้อมคุณแม่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มโรงเรียนสนุกมากเลยค่ะแม่หนูมีเพื่อนใหม่ชื่อจันเจ้าคุณครูก็ใจดีแล้วหนูได้วาดรูปด้วย คุณแม่กอดกลอยใจแน่นแม่ดีใจที่ลูกสนุกนะจะเห็นไหมล่ะถ้าเรากล้าลองทำสิ่งใหม่ๆเราก็จะพบสิ่งดีๆเสมอ คืนนั้นกลอยใจเข้านอนพร้อมรอยยิ้มเธอนอนกอดกระเป๋านักเรียนของตัวเองและคิดถึงสิ่งที่ได้ทำในวันนี้เธอแทบรอไม่ไหวที่จะไปโรงเรียนอีกในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่นั้นมากลอยใจก็รักการไปโรงเรียนทุกวันเธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและมีเพื่อนดีๆอย่างจันเจ้าที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ จบบริบูรณ์